เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรเพื่อน เหมือนโดนแช่แข็ง เฮ้ย อ้าว อยู่ก็ได้ candy เอ้ย อ๋อมันเป็นไอ้นี่นี่หว่าน้ำยา ปั๊ม candy ครับตอนนี้ แต่ได้ทีละ5ไงอยากได้ผลแสงอ่ะสุ่มให้หน่อยได้ไหมนายสุ่มเลยอ้าวคนนี้ก็เป็นน้ำแข็ง ตึ๊ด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 ทำไมนายเป็นน้ำแข็งเพิ่งสุ่มเมื่อกี้ เฮ้ย เขาไม่ตอบ เขาใช้ผลแมกมาแต่ว่ากลายเป็นน้ำแข็งอ่ะเป็นแบบว่า 2 in 1 ได้ผลที่เราใช้นี่แหละ <laughs> ได้ผลที่เรา นายใช้น้ำแข็งเหรอ แมกมาเราเห็นแต่น้ำแข็งก็อาจจะเป็น กิจกรรมแหละ ดูแล้วนี่ไงมันมีเอฟเฟกต์เหมือนเป็นไอซ์ มันแบบไม่ใช่ bug อะ แมกมา นายเห็นน้ำแข็งไหมไม่อะอ้าว <laughs> หรือสรุปมันเป็น bug งงตอนนี้งงนะสงสัย bug เราดำดินให้ดู นี่ดำดินแล้วมีเอฟเฟกต์หิมะเนี่ยโอ้โห โคตรเท่ โอเคตอนนี้ก็มีกิจกรรมครับ ตีหมาปู เฮ้บ ไป ก็คือจะเป็น skin ของผลเสือ ซึ่งก็ค่อนข้างรู้สึกว่าจะตียากเหลือเกิน ทำมาได้แบบว่า เรียกว่าไงดีมอนแบบยึกยักยึกยัก โอเคแต่ก็แบบสมเป็นบอสดี แต่บางทีก็ลายตา เลือด 215,000 ก็ถือว่าไม่เยอะนะ แต่แค่ว่าตีโดนยากเหลือเกิน <laughs> ตาย ได้ candy มา400แล้วนี่คืออะไร candy เราก็เปิดประตูครับปึ๊บนี่ trick or treat ตัวอะไรวะเนี่ย บอส พิมพ์อะไรด้วย เฮ้ย มันพิมพ์ทับฮิว บอสพิมพ์โค้ดได้เหรอ นี่ดูอ๋อไม่ใช่พิมพ์อะไรเนี่ย bro don't take my candy อย่าเอา candy ฉันไปเหรอเป็นกิจกรรมที่เน้นเปิดประตูนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย ignore เฮ้ย ignore ดีกว่า <laughs> เพิกเฉยต่อบอสโอ้แล้วมันจะออกมาอย่างนี้เหรอ ผมขอโทษได้ปะล่ะ นี่ล่ะอ๋อได้ candy อยู่เดี๋ยว candy ฉันไป ฮาโลวีนกาชา dealer ใช้ทีละ500นะครับ ปึ๊บ อ๋อนี่มันสุ่มผลอ๋อแต่มีโอกาสได้ skin อยากได้ skin ไม่อยากได้ spin อุ้ยทำไมมันกิจกรรมหมดแล้ว <laughs> มันก็เลยแบบ เปลี่ยนเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งดิ อะไรนักหนาวะเนี่ย ผมกำลังจะสุ่มความเกลืออยู่ ไปเลยครับ อุ้ยนี่ นี่ หมวกครับโอ้ mythic นะ อู้แล้วใส่ให้เลยครับ บวกอะไรบ้างก็อันนี้ยังไม่รู้ อ้าวคนนี้ก็มี ไปทิ้งผลควันไว้ตรงนี้ ขอผลหน่อย ผลอะไรอ๋อ ผลนี้เปล่า อ้าวมีแล้ว โอเค ทิ้งไว้ก่อนเริ่มต้นแล้วกัน ฮึบ เฮ้ย โอ้โห มีแต่คนเวลเยอะ คนแสง ฮึบ เข้าไปหยิบแล้วครับ เวล 1,500 โอเค แล้วแต่ trick or treat อะไร หลอกหรือเลี้ยง เลี้ยง โอเค เลี้ยง หลอกหรือเลี้ยง ขอผล ปึ๊บ นี่ ปั๊ม candy มีผลไหมมีผลฟักทอง ไหน ที่อยู่บนหัวเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าขายอาละวาด แต่ว่าอยากลองนี่ น้ำยาหัวโต โอ้โห รัศมีโคตรกว้าง ปึ๊บ นี่ หัวโต ขอ ไอ้พวกหัวโต เอาเว้ยทำไมกลายเป็นตัวนี้ ใครโยนน้ำยานั่นเหรอ และนะ หัวโต แล้วตัวนี้เป็นบอส โอ้คาตาคุริใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ นู่นไง <laughs> นั่นบอส บอส อะไรว่าลืมชื่อ คิงใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่คิงดิ แจ็ค นี่กิจกรรมก็ได้มาอีกแล้วนะครับ คนก็จะไปที่เกาะกลาง ปึ๊บ เปิดประตู เปิดออกดู อ๋อ เป็นเธอ โอเค ได้500พอละ แล้วก็ลองไปสุ่ม ฮึบ โอ้โห ขาวจั๊ว โอเค เดี๋ยวเราไปตีหมาป่าดีกว่า เรามีผมคนเดียวเหรอ มาเด้ 1-1 ฮึบ 1-1 ครับตอนนี้ บอสมันก็ไม่ได้ถึกอะไรหรอก อ๋อ เราใช้ปืนใช้อะไรมันก็ damage เข้าหมดนี่นา อันนี้ไม่ได้เล่นสายปืนนะครับ แต่ว่านี่ damage อย่างแรง Yeah What day D half day ตุ่มพลให้หน่อย ยิงทำไม อยากยิงก็เข้ามา ฮึบเล่นสายอะไร นั่นแหละ ใช้ดาบ ใช้สมอ อุ้ย พาใช้ skill ว่ะ พาไปไหนเล่า เขาบอกยอมยอม ยอมยอมเหรอ อย่า โอเค พระองค์นี้ได้ตรัสรู้แล้ว ใครอยากได้ผล เราเอง มีโต๊ดรี stat ไหม ฮึบ ผล rocket มีแล้ว ดีฮาโลวีน เกลือกินแล้วล่ะ ขายฮาโลวีน แกงฟักทอง ทำไมรู้สึกแปลก แปลกตรงไหน เผาไส้บอกเทียอะไรครับ10ครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีเปล่า มีเปล่าคืออะไรโชว์กีตาร์ได้เหรอ ยังไม่ได้ทำเช อันนี้รหัสลอง แลกรหัสกันปะ <laughs> เดี๋ยว แลกรหัสกันปะไม่มีหรอกแลกอ่ะ มีแต่เกียนเกียน รหัสหลักโดนแฮ็กไม่อ่ะ รู้จักมักชวไหมครับ อ่ะ ชมวิว รหัสนี้มีหมัดมนุษย์ V3 กับเงือก V3 เกมแก้แล้ว อ๋อมันกำลังทำบั๊กอยากได้พาฟาร์ม แสงก็ฟาร์มได้ ซื้อรหัสจบ ผมมีรหัส แต่อยากฟาร์ม แสงดีจะตายเหมาะ ตอนนี้ไม่มีดวง สุ่มได้แต่ล็อกเก็ต ใครอยากได้ผลพระ ผมครับ ฮึบนี่ครับผลพระ ช่วยตีจนเราเปิด V4 ได้ปะ ได้แต่จะฆ่าเราปะเนี่ย ช่วยตีจนนายได้เปิดโลงเลย พับเฟืองอะไรเหรอ ไม่ ฮึบนี่ครับจะเข้าโลงละ <laughs> เลือดแต่ละคน นี่เปิดได้แล้วครับตอนนี้ โทษ เริ่มดูเลือด ผลสายครับตอนนี้โอ้ทิ้ง เป็นผลที่อร่อยดีนะครับ ไม่ลองกินดูเหรอ ไม่อะพี่ งั้นก็โยนลงน้ำ ฮึบโยนจริงเหรอ ฮึบลาก่อน อันนี้ก็โยนลงน้ำ <laughs> สไลด์ลงน้ำจริง พี่ เราขอโทษ ร้องไห้อ้าว มันสไลด์ไปเอง ผลนกเอง คนนี้อยากได้เหรอเขาเรียกเป็นผลนั่นไงผลนกอินทรีมันก็ต้องอยู่ในทะเลนั่นแหละพี่อะไรอะ ผลสไลด์ตกน้ำผลตกน้ำอะพี่ มันเป็นผลนกอินทรีไง ก็ต้องอยู่ในทะเลถูกละ ร้องไห้อยากได้ผลนกเหรอ ผมอยากได้อะเดี๋ยวเราสุ่มให้ แต่ถ้าไม่ใช่นกนายอด ผมไปหามันไม่เจอ โอ้ยคนนั้นก็ยังอะไรอาวรกับผลนก เฮ้ยก็แค่ผลนกอินทรีเองจะไปอะไรอาวรทำไม โอเคเดี๋ยวเราลองสุ่มให้เขาดู แต่จริงเขาใช้ผลแสงนะแต่แบบว่ามันมีกิจกรรมไหมนี่ไงฮาโลวีนก็ผลน่าจะเกลื่อนอยู่ ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะมี ผลอยู่แล้ว เขาอยากได้ผลนกเฮ้ยมันสไลด์ อ่ะได้แล้วผลนก เอา เจ้าเสือ จิบจิบ ตืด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 ด่าเราปะเนี่ยเขาก็จะบอกว่านี่มันไม่ใช่ผลนก ขอบคุณครับอ้าวขอบคุณครับเฉย พี่อะไรอีกไม่มีอะไรแล้วครับอ๋อนี่ไงอ๋อมันได้น้ำยานี่หว่าตีบอส drop ได้ปะ โอ้ drop ไม่ได้นะอยากได้ยาวิเศษเปล่า เอาพี่หลอกหรือเลี้ยง ไม่ตอบ อ่ะเอาไปเถอะ ปึ๊บ ตึ๊ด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 โชคดีล่ะ พี่เรียกจังเลยนะ เอามาจากไหน ตีบอสหมาปู แต่มันก็คราฟได้ครับ หมาป่า พี่จะไปไหน ไปหาฟักทอง ไม่ใช่หมาปูอ๋อโทษ นี่ละหมาป่า ไม่ใช่ นี่มันแมวน้อย แมวแมวเหงา แมวน้อย กินนีโม่เปล่า ไปไหน ตามผมมาพี่ แมวไม่กินปลา แล้วกินอะไร กินผมฮะ กิจกรรมมาอีกแล้ว เดี๋ยวขอเก็บ candy อีกนิดนึงนะ โอ้ นี่ เอาเว้ย เป็นระเบิดปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงไงเราได้ละ เราสุ่มก่อน ปึ๊บ ขนนก โอ้โห กลัวเราไม่รวยไง เดี๋ยวรอตีบอสหมาป่านะฮะ น่าจะมาอีก5นาทีแบบว่า อันนี้มาทุกชั่วโมง แล้วก็รออีก5นาที รอตีหมาปู ปึ๊บ นี่ไง โอเค5นาทีจริง ไหน นี่เพื่อนกดเข็มทิศนี่ไง ตามมาเพื่อนไม่ต้องตีหรอกไอ้มอนพวกเนี้ย ตีเลยเพื่อนมันเขาก็น่าจะ buff ให้ใช่ไหม แบบผู้เล่นเวลน้อยก็จะตีได้นะ ถ้าไม่ buff นี่คนโลกหนึ่งก็ไม่น่าจะตีได้ โอเค ปึ๊บทุกคนก็ warp กลับมา แล้วก็สุ่ม ปึ๊บไปเลยครับ ขนมนี่มันไม่หวานครับ ขนมมันเกลือ เฮ้ย อันนี้อะไร เฮ้ย full moon ครับ คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันเอาไปแต่งโปรไฟล์ปะเนี่ย นี่ไงใช่ป่ะเนี่ย <laughs> background เลย โอเคครับ ขอบคุณมาก เอาขนมมาสุ่ม นายไม่ต้องมาตีหรอกเนี่ย พวกเนี้ย ไหน นี่ สุ่มเลย ได้ยัง ความมืด ความมืดคือ ไม่น่าใช่ผลมืดนะเขาไม่โชว์ อ้าวแต่ว่าเขามีหมวกอันนี้แล้วนี่ เห็นใส่มาตั้งแต่ต้นน่าจะเคยสุ่มไม่ใช่เหรอ V4 tier อะไรอ่ะ 7มั้งลืม เรา1เอง เกลือ tier ไหนไม่สำคัญ ขอแค่ไม่ทิ้งกันก็พอ พี่รับ add ผมหน่อย ไปละ Happy วันฮาโลวีน เอ๊บ พี่ <laughs> ไม่ต้องเรียกแล้ว โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแจ็คโอเลนเทนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สุขสันต์ฮาโลวีน